ชายทั่วโลกโห่ลั่นครับหลังถูกจัดอันดับประเทศไทยขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งผู้ชายที่นอกใจภรรยามากที่สุดในโลกครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับล่าสุดคุณผู้ชมมีการเปิดเผยจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับว่าเรื่องของผู้ชายที่นอกใจภรรยามากที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมนะก็แบ่งออกเป็นหลายประเทศด้วยกันนะครับและประเทศที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยก็หนีไม่พ้นผู้ชายไทยคุณผู้ชมผู้ชายไทยตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งนะครับของคนที่แอบนอกใจภรรยามากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ทิ้งอันดับ2แบบขาดลอยคุณผู้ชมชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าแน่หญิงไทยจริงๆแล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับซึ่งเว็บไซต์ World Static คุณผู้ชมก็ได้เปิดเผยผ่านทาง Twitter นะครับว่าเปอร์เซ็นต์การนอกใจของผู้ชายที่แต่งงานแล้วโดยแบ่งตามประเทศนะผลการจัดอันดับเนี่ยระบุเอาไว้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยครองแชมป์อันดับหนึ่งผู้ชายที่นอกใจภรรยามากที่สุดในโลกมีอันดับถึง 56% ครับซึ่งห่างจากประเทศเดนมาร์กที่เก็บสถิติเป็นอันดับที่2นะครับซึ่งห่างจากเดนมาร์กที่เก็บสถิติเป็นอันดับที่2เนี่ยถึง 10% ด้วยกันครับแน่นอนคุณผู้ชมเมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ออกมาในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับก็ไม่พลาดที่ชาวเน็ตเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ยจะแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับแต่นอกจากการแสดงความคิดเห็นแล้วคุณผู้ชมนะแทบทั้งหมดเนี่ยก็จะพูดประมาณว่าผู้หญิงเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันผมเนี่ยก็เลยไปลองหาข้อมูลดูว่าเอ้ยนอกจากผู้ชายไทยแล้วเนี่ยฝั่งผู้หญิงไทยเป็นอย่างไรบ้างก็เพราะว่าผมก็เห็นแบบผู้หญิงก็เข้าไปด่าผู้ชายค่อนข้างเยอะแล้วผู้ชายก็พยายามจะเถียงว่าแหมผู้หญิงมันก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ครับโดยฝั่งผู้หญิงไทยเนี่ยคุณผู้ชมถูกจัดอันดับนะครับว่าเป็นประเทศที่นอกใจนะฮะคู่สมรสนอกใจคู่รักของตัวเองมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกนะฮะเรียกได้ว่าตามหลังชายไทยที่ขึ้นเป็นอันดับ1มาแบบติดๆเลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าในประเด็นนี้มันก็เกิดการโต้เถียงกันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งก็มีคนคอมเมนต์อยู่ค่อนข้างเยอะเลยคุณผู้ชมเช่นท่านแรกนะเขาบอกว่าไอ้ข้อมูลอันนี้มันเป็นแบบของศตวรรษที่แล้วนะครับคือเว็บไซต์ต่างๆรวมไปถึง World Static เนี่ยเอาข้อมูลมาจาก Durex Survey เมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้วนะครับโดย Durex เนี่ยไปเก็บข้อมูลจากใครที่ไหนด้วยคำถามอะไรก็มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่จะเอามาประกอบว่ามันน่าเชื่อถือมากแค่ไหนด้วยนะครับก็คือทั้งของผู้ชายทั้งของผู้หญิงคุณผู้ชมถูกแบบเก็บสถิติไว้เมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้วนู่นนะครับนะส่วนท่านที่2คุณผู้ชมเขาบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นประเทศมือถือสากปากถือศีลนะของไม่ดีผิดกฎหมายทั้งหมดเนี่ยแต่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นการพนันยาเสพติดการค้าประเวณีทุจริตคอร์รัปชันและก็อื่นๆอีกมากมายจนสาธยายไม่หมดครับและท่านที่3ครับเขาบอกว่าในยุโรปเนี่ยนะฮะการนอกใจเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายนะไม่มีผลใดๆกับการหย่าร้างหรือการแบ่งลูกแบ่งทรัพย์สินถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลนะไม่มีการฟ้องร้องแบบที่ไทยก็เลยไม่มีการเก็บสถิติแบบเรานะถ้าให้เก็บสถิติแบบจริงจังเนี่ยก็คงจะเยอะกว่าบ้านเราถ้าเทียบกับจำนวนประชากรนะครับและถ้าสุดท้ายคุณผู้ชมเขาบอกไว้ว่าก็ไม่แปลกใจนะสถานบันเทิงกับที่อโคจรเนี่ยตั้งมัวซัวเต็มไปหมดเลยนะบางอันนะอยู่ห่างจากสถานศึกษากับวัดไม่กี่เมตรเองนะโสเพณีกับสิ่งสื่อยั่วยุเนี่ยก็ไม่มีกฎหมายรองรับ มาจัดเป็นหลักเป็นแหล่งซะให้มันดีๆ ต่างชาติมันถึงชอบมามั่วเซ็กที่นี่ไง คนรักเดียวใจเดียวในประเทศนี้ก็ดูเลิศหรูมาก ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเรื่อง basic นะ เอางี้ถ้าไม่มั่นใจว่าจะไม่นอกกายเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปมีใครเถอะ ไปมั่วให้สุดแล้วจะหยุดที่อะไรก็ว่ากันไปครับ